สวัสดีครับมากับช่องบ่าวแอร์เมียเผย Channel ผมบรรยากาศตอนเช้ากับผม เช้าๆเงียบ บรรยากาศมืดครึ้มไปเลยครับ ตอนเช้าวันนี้ ครึ้มอีหลีพู มืดคือฝนตกพู้นแหล้วนะครับ เฮ็ดงานแล้วนี่เฮ็ดงานแล้วนี่โอ้โห ครึ้ม ครึ้มคักอยู่โอ้ โห เมื่อคืนนี้ฝนตกครับผมฝนตกมันครึ้มครึ้มครึ้มอีหลี ครึ้มมา ครับ ครึ้มละเย็นนะลมละตอนลมตอนนี้เดี๋ยวลม ลมล่ะ ลั่นไป ไปโอ้ โห ครึ้ม เออลั่นเครื่องครับกำลังเครื่องอยู่ ฟังเสียงเสียงลั่นเครื่อง ลั่นเครื่องก่อน เออ บ่ได้ติดมาเหิงลั่นลั่นลั่นอุ่นอุ่นเครื่องจักหน่อยครับผม บรรยากาศตอนเช้าเลยล่ะ เออ เงียบเหงาเดี๋ยวฝนตกแล้วฝนตกนี่จักสิไปไสแล้วฝนตกนี่เดี๋ยวฝนตกแล้วครับ ไม่อย่างรอใส่แล้วฝนตก ยามไร่ยามไร่ยามนานะครับเนาะโอ้โหบรรยากาศ ผู้ใดบ้านผู้ใดตกก็บ่อยู่บ่โห <laughs> มามีบ้านผู้ใดดำนาแล้วล่ะครับทางนี้ดำนายังบ่แล้วเลยครับน้ำยังบ่มีทางนี้ <laughs> ฝนบ่ตกครับ ฝนบ่ตกอีหลีเลยครับแถวแถวนี้อีหลีเลยบ่ได้ตั๋วเด้ น้ำบ่มีฮอดดำเลยโอ้โห ขี้ฝุ่น ฝุ่นกึบอยู่ บางบ้านนะครับผม อ๋อ ฝุ่นกึบอีหลี นี่ จะเริ่มแล้วมีเข้าแล้วครับเข้าแล้วมื้อนี้ก็เข้าแล้วเย็นๆแล้วเนี่ย เข้าแต่เมื่อคืนแล้วครับแถวนี้ เมื่อคืนยังตกอยู่ตกบ่แฮงปานใด เข้าแล้ว คือมันเอาแล้วมันกับ เดี๋ยวมันก็ ตกแล้วนี่มันเอาแดด <coughs> มันเอา มันครึ้มอยู่มันบ่มีลมเลยครับ มันครึ้มอยู่มันครึ้มแล้วมันเอาไง มัน เดี๋ยวมันตกไง <laughs> ผมเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศก่อน บรรยากาศ เออสบายใจบรรยากาศ นี่ แน่ เงียบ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  บรรยากาศ ผมไม่ได้ลงคลิปเพิ่งแล้วครับ <laughs> มาลงคลิปนานแล้ว อาทิตย์สองอาทิตย์ละมั้งครับผมมีเวลาขนาดครับผม ไม่ลง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องบ่าวแอร์เมียเผย Channel ครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามครับผมอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ครับเพื่อรับชมรับฟังช่องแอร์เมียเผย Channel ครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับ